แนะนำตัวละครที่ใช้ใน arena ที่คนนิยมหยิบจับมาเล่นของเหล่า top tier arena สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Vestria Chronicles ด้วยความที่ว่าฮีโร่มีหลากหลายตัวละคร แต่จะมีฮีโร่ยอดนิยมที่เป็น key หลักในการตั้งทีม ตัวอื่นๆก็จะสามารถปรับ mix ได้ตามสถานการณ์ ตัวแรกที่คนหยิบจับเอามาเล่นเลยนะครับ นั่นก็คือเฟนลีเพราะเวลาเราจะตั้งทีม ก็ต้องมีตัวล้วงที่สามารถปั่นป่วนฝั่งตรงข้ามได้เฟนลีถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครยอดนิยม เพราะเขาจะมี skill ที่ทำให้ศัตรูติดน็อกดาวน์ทำให้ล้มลงได้ทำให้ศัตรูไม่สามารถฟื้นฟูได้อีก และยังเพิ่มพวกเจาะเกราะให้กับพันธมิตร เวลาเราจะเซตทีมเฟนลีถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ขาดไม่ได้ใน arena และก็ตัวละครถัดมานะครับก็จะเป็น support support อันเนี้ยจะขึ้นอยู่กับเรานะว่าเราจะใช้หนึ่ง support หรือสอง support ในกรณีที่เราเล่น support เดียว เราสามารถเลือกใช้งานอย่างฮีโร่ตั้งต้นระดับสีม่วงเทียและไทเลนอันนี้เขาจะเป็น support ที่เอาไว้เพิ่มความเร็วในการโจมตี และฟื้นฟูพลังชีวิตได้ดีมาก ยังเพิ่ม เอส พี แถวหน้าได้ด้วย หรือจะเป็นอีก support หนึ่งนั่นก็คือมิสลิน ตัวนี้ก็จะเป็น support ที่เอาไว้มาคอยลบล้าง debuff หลังจากที่เขาใช้ ultimate และสามารถ heal ได้ฟื้นฟูโคตรเยอะ จะเลือกใช้งานสลับอยู่ สอง ตัวนี้ แต่เราสามารถเอามาลง support สองตัวคู่กันได้ แบบ heal ไม่พัก มีทั้งเพิ่มความเร็ว และลบล้าง debuff ได้ไปในตัว เพื่อเจอสถานการณ์ ลดการฟื้นฟู ก็ให้มิสลินในการลบล้าง debuff ตัวเทียก็ heal เสริม และก็เพิ่ม buff ได้ด้วย อะไรประมาณนั้น และส่วนในตำแหน่ง tank tank โดยส่วนมากแล้ว ณ ปัจจุบันยังไม่มีระดับ Ancient หรือสีแดง เขาก็เลยจะใช้แค่ระดับ Legendary อย่างแท้งตัวแรกก็จะเป็นผู้นำศักดิ์สิทธิ์เวลูเรียน แท้งตัวนี้ความสามารถของเขา เขาจะยั่วยุศัตรูได้ สะท้อนศัตรูได้ และทำให้ศัตรูติดใบ้ได้ ยังมีลดพวกพลังโจมตีของศัตรู และทำให้ศัตรูติด knockback ส่วน passive ยังทำให้ศัตรูติดน็อกดาวน์และลบล้าง buff ของฝ่ายตรงข้ามได้ด้วย ซึ่งถ้าเป็นแท้งอีกตัวหนึ่งไว้อัศวินแห่งแสง แท้งตัวเนี้ยเขาเด่นๆเลยก็คือเอามาลดพลังป้องกันของศัตรู เน้นไปทางทีมจบไว รีบเคลียร์ฝั่งตรงข้ามทำให้ศัตรูน็อกดาวน์ได้ยั่วยุศัตรูได้ ห้า วิ และยังทำการดึงเป้าหมาย แต่โดยส่วนมากแล้วเขากะจะเอามาล้วงหลัง แต่จะติดตัวหน้าจะเป็นไว้ดึงไว้ซะมากกว่านะครับ แต่ถ้าดึงได้ถูกตัวถูกจังหวะ บอกเลยว่าค่อนข้างโหดมาก เพราะดึงมารุมยำ รีบจบรีบปิดศัตรู แต่ถ้าไม่มีแท้งระดับสีทอง เราสามารถเลือกใช้เป็นแลนดีเซล ราชาผู้ถูกสาปตัวนี้ก็จะมีพวกลดเกราะทำให้ศัตรู stun ได้ และยังฟื้นฟู เอช พี ได้แบบต่อเนื่องนะครับ ยิ่งเป็นในส่วนของ skill ultimate เขาจะทำการโยนเป้าหมายขึ้นไปบนอากาศ และทำให้ไม่สามารถฟื้นฟูได้ ห้า วิ ก็เดือดเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่บางคนเนี่ยก็ไปใช้โซเฟีย เขาจะเป็นแท้งสีม่วงที่ค่อนข้าง support ได้สุดทางเหมือนกันนะ มีทั้งลดพลังโจมตี ลดเกราะป้องกัน และยังสร้าง barrier ให้กับพรรคพวก ถึงสถานะจะไม่เยอะ แต่โอกาสรอดของเพื่อนๆในทีมก็จะมีสูงมากยิ่งขึ้น ก็จะขึ้นอยู่กับว่าเรามีตัวละครไหน ส่วนตัวละครถัดมาที่นิยมอีก ด้วยความที่ว่าในทีมมีแท้งมีป่วน มี sup ก็ควรที่ต้องมีตัวละครปิดอย่าง ยู ดี เอ ราชินีผู้เป็นนิรันดร์เขาจะเป็น ดี พี เอส หลักในทีมทำ damage ศัตรูที่ใกล้ที่สุดได้ และยังเพิ่มความเร็วในการโจมตีของตัวเองเมื่อทำการโจมตีติด critical ได้อีกด้วยนะครับ และเมื่อเราเอาไปใส่ในแถวฮีโร่เดียวกัน ยังเพิ่มอัตรา critical rate เน้นรีบจบรีบตีได้เลย และด้วยความที่ว่าเขาเป็นตัวละครระดับ Ancient ก็จะมี status ที่สูง ถ้าเราหาอุปกรณ์ใส่ให้เขาได้นะ แต่ถ้าเรามีตัวละครน้อยเราสามารถใช้ปีกแห่งแสง ตัวนี้เป็น ดี พี เอส ได้เหมือนกันนะครับ เพราะน้องนางฟ้าเขาจะเน้นไปทางโจมตีศัตรูที่มี เอส พี ต่ำที่สุด ลดป้องกันของศัตรูได้ เน้นปิดเป็นตัว และความแรงบอกเลยไม่น้อยนะครับ ยิ่งถ้าเราเสริมพลังถึงบวก สิบสอง ก็จะค่อนข้างโหดและตอบโจทย์มากๆ หรือถ้าเราจะเน้นความน่ารักก็ใช้เต๋านักรบผู้กัน น้องแพนด้าน้อย อันนี้ก็สามารถปั้นเป็นตัวละคร ดี พี เอส ได้เหมือนกันนะ เพราะตัวนี้นอกจากทำ damage แล้วยังทำให้ศัตรูน็อกดาวน์ได้ และยังทำการสุ่มล้าง buff สิบ ชนิดของศัตรูที่โดนโจมตี ส่วน ultimate เนี่ยยังทำการทำให้ศัตรูติดเผาไหม้เป็นเวลา สิบ วิ และ passive ยังเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองโคตรเยอะ ส่วนถ้าเราจะเอาแบบ full team จริงๆเนี่ยเราต้องเล่นทีมที่มีทุกตำแหน่ง โดยก็จะเลือกใช้เป็นตัวละครระดับ Ancient สีแดง สาม ตัวขาดไม่ได้ก็จะมี ยู ดี เอ เฟนลิส่วนอีกตัวละครหนึ่งนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ตัวไหน จะมีโลกิ ตัวนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างครบครันนะครับทำให้ศัตรูติด stun ได้ ลดปริมาณการฟื้นฟูก็ได้ และยังกลายร่างได้ด้วย หรือเราจะเล่นเป็นมิเลน ตัวนี้ก็ทำให้ศัตรูติด knockback ใส่ใบใส่ศัตรู และยังทำให้ศัตรูลอย สอง วิป่วนด้วยการลด mana เรียกได้ว่าค่อนข้างครบครันนะครับ สามารถสลับใช้ได้ระหว่างโลกิและมิเลน ส่วนตัว sup อย่างที่เกิดนะครับ เราจะใช้เป็นเทียหรือมิซิลินได้เหมือนกัน ทีม arena ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าทีมง่ายหน่อยไปเล่น sup สอง ตัวล้วง หนึ่ง และก็ ดี พี เอส อีก หนึ่ง ได้เลย เพื่อให้เห็นภาพเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูแล้วกัน เราก็ไปแข่งขันชิงความเป็นหนึ่งเพื่อรางวัล ผมก็จะใช้ทีมนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะใช้แท้งเป็นไว้นะครับ เพื่อเอามาดึงศัตรูเป็นลิล้วง เราก็เลือกคู่ต่อสู้คนนี้แล้วกัน เพราะเขาอยู่อันดับค่อนข้างสูง ไปครับ นี่เลย ดูการโจมตีของเรานะ ดี พี เอส ของเราอาจจะน้อยนิดนึงนะครับ แต่เน้นไปทางมีลบล้าง debuff แล้วก็ heal แต่เดี๋ยวนะ <laughs> เป็นลิเป็นลิล้วงหลัง แต่ตัวแท้งของเราไปซะแล้ว โอ้โห เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ทีมฝั่งตรงข้าม รีบ burst รีบจบ แต่เรามีฮิวยื้อฮิวยื้อ ตัว ดี พี เอส ยิงอยู่ แท้งอาจจะต้องหาของเอามายืนให้ได้นะครับ ถ้ายืนไม่ได้ก็จะค่อนข้างเล่นลำบาก อย่างที่เห็น และถึงแม้ว่าจะเป็นพวกตัวละครสีม่วงเห็นไหมครับ ความแรงของการโจมตีเนี่ยก็เยอะเช่นกัน แต่การที่เราเล่นฮิวสองแบบเนี้ย ต่อให้ ดี พี เอส จะช้าสักเล็กน้อย แต่โอกาสที่ตัวละครของเราจะยืนได้ก็จะมีสูง เราก็ค่อยๆไปอัปเกรดตัวละครเพิ่มเติม โดยการหาของมาใส่หรือตีบวกนี่เลยครับ ความแรงก็จะมาจากยูริเอ แล้วก็เฟนลิ การรักษาก็จะมี สอง ตัวนะครับ เราไปลองดูคู่ต่อสู้คนถัดมา เขามีมิเลน โลกิ ยูริเอ sup และแท้ง มาลองดูหน่อยแล้วกันนะครับ อืม โดนใบไปเฟนลิ มีติดหลับด้วย โอ้โห นี่เฟนลี่ของเราโดดเข้าหลังแล้ว ฮิวทันไหมจะฮิวทันไหม ไว้ของเราจะหล่นก่อนหรือเปล่า ยื้อไว้ ยื้อไว้ ยื้อไว้ก่อน ยื้อไว้ก่อน เอ้า เราโดนดึง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการจัดแผนด้วยนะครับ ถ้าจัดแผนไม่ดีก็เล่นลำบากเหมือนกัน แต่ตัวหลังของเขาไปเรียบร้อยแล้ว ปึ๊บ โอเค ลุมยำเข้าไปครับ ฮิวสองก็จะหล่นยากนิดนึง เพราะอยู่ในระหว่างการยื้อ ดี พี เอส ที่เราได้รับไว้จะเป็นตัวแบกและการรักษา มิสลินกาเทีย คราวนี้เดี๋ยวเราลองเป็นทีม ตัวละครระดับ Ancient สาม ตัว แล้วก็เอา Supporter เป็นตัวลบล้าง debuff ด้วย แล้วก็มาลองสู้ใหม่กันดูนะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน ลองดูว่าจะไหวหรือเปล่า เขาใช้เป็นไว้นะ แล้วก็มี fighter อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ ค่อนข้างโหด ตัวตีมังกรเลยนะนะ ผู้หญิงคนเนี้ย อ่า โลกินะครับ แต่รู้สึกว่าตัวแท้งของเราเนี่ยจะค่อนข้างยืนยากอยู่เหมือนกันนะ เฟนลี่ก็ล้วงหลังไปครับ ตีไป ขนาดลดพลังโจมตีก็ยังโดนหนักโดนหน่วง แต่จะปิดศัตรูได้ก่อนไหม อือหือ ยูริเอ รีบเลย รีบเลย เฟนลี่ของเราล่วงไปแล้ว โลกิล่วงไปแล้ว เรียบร้อยครับ <laughs> นอน รัวก็แรงเหมือนกันนะ ป่วนได้ดีเลย เจอดึงอีกต่างหาก มาเจอทีมที่ใกล้เคียงกันแล้วกัน Ancient สามตัว แต่ต่างกันตรงที่แท้ง ไหนลองดูซิ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เฟนลี่ของเขากระโดดไปก่อนแล้ว ของเราก็โดดไปตาม แต่เหมือน ดี พี เอส ของเราเนี่ย จะน้อยกว่าหรือเปล่า ใกล้เคียง ใกล้เคียง ตีว่าไม่ต่างกันมากนะครับ เอ้า โลกิไปซะแล้ว อย่างว่านอกจากตัวละครแล้วก็ต้องคนที่ต้องมีของด้วยนะครับ เพื่อให้ตีได้ง่ายขึ้น และก็ยืนได้ง่ายขึ้น ไม่งั้นเราก็จะไม่มี ดี พี เอส ในการจบศัตรู เป็นลิค่อยๆตีตัวฮิวไป support อืม ก็ใกล้เคียงอยู่นะ ของเราทำได้ไป ห้าแสน ของเขา สี่แสนสาม โอ้โห ติดใบหมด ไปหมดใบหมู่ เรียบร้อยครับ ปิดศัตรู อันดับเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อย มาลองทีมต่อมานะครับ ทีมนี้ใช้ฮิวสอง แต่ของเราเนี่ย ทีมค่อนข้าง balance ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ แรงช่วงต้นผ่อนช่วงปลายไหม จะยืนได้ไหมอุ้ยเฟนลี่โดนไปครึ่งหลอดแล้ว เหลือติ่งหนึ่งไม่นะต้องรีบจบ healer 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 หล่นไหมเนี่ยไม่หล่นด้วยอื้อหือหล่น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 ได้อยู่ เฟนลี่กระโดดเข้าไปนะครับ ข้อเสียของฮิลสองถ้าเรายืนไม่ไหวก็จะจบ แต่ทีม balance น่ะเล่นง่ายในระดับหนึ่งเหมือนกันก็น่าจะประมาณนี้มาแนะนำการจัดทีม arena กับตัวละครที่เราสามารถ mix ได้และทีมยอดนิยมจะใช้เป็นทีมแบบ balance ครบทุกตำแหน่งหรือเราจะใช้เป็น support สองทีมที่หาตัวละครค่อนข้างง่ายได้เหมือนกันสำหรับใน part นี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยอย่าลืมมาดาวน์โหลดเล่นเกม Vestria Chronicles ได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปมาดาวน์โหลดเล่นกันเยอะๆนะครับขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย